บทที่สองร้อยยี่สิบสาม นี่ช่างหยิ่งผยองมาก ดังนั้นหากคุณต้องสร้างบุคลิกหาคนคุยด้วยที่ไม่คุยกับเธอจะดีกว่า คุณนายฟู่เจอฉันแล้ว ส่วนซือฉีแม้ว่าอุตสาหกรรมบันเทิงนี้จะไม่โหดร้ายเท่ากับเกมและการต่อสู้ในโลกธุรกิจ แต่ความสัมพันธ์และโครงร่างทั่วไปก็เหมือนกัน เราสร้างความสัมพันธ์เพื่อหากำไรแต่ตระกูลฟู่ไม่ใช่คนโง่ ถ้าคุณต้องการพึ่งพาความเมตตาเล็กๆน้อยๆนี้จงขอให้ใครสักคนทำอะไรให้คุณ แต่ส่วนซือฉีรู้สึกหนักใจ พี่สาวชีหลานคุณจะทำอย่างไร คราวนี้ถ้าเราไม่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมข้อตกลงการเดิมพันของเราจะแพ้จริงๆ เมื่อถึงเวลาซิสเตอร์ชีหลานฉันเกรงว่าทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่ของคุณจะไม่ถูกเก็บรักษาไว้ เมิ่งฉีหลานดูเฉยเมย ไม่สำคัญ เรามาดูกันดีกว่า บางทีพระเจ้าจะไม่ทำลายฉัน พี่สาวชีหลานฉันไม่คิดว่าฉันควรจะเป็นผู้ช่วยของคุณ ฉันควรจะไปวัดแล้วบวชเป็นภิกษุหรือภิกษุณี เพื่อจะได้พ้นจากสายตาและเสียสติได้ เมิ่งฉีหลานยิ้มและดึงซวนซือฉีเพื่อเดินต่อไป เอาล่ะไปดูกันดีกว่าว่ามีของขวัญดีๆอีกบ้างไหม เฮ้โอเคแค่นั้นแหละ หลังจากเดินออกจากเทียโกลบอลซิตี้แล้วอยู่รันรันก็ตรงไปที่รถ รีบไปที่อาคารสัมภาษณ์ ซื้อของขวัญแล้วและปัญหาสำคัญในใจของอยู่รันรันได้รับการแก้ไขแล้ว ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ เธอเหลือบมองเวลาควรเป็นเวลาสามสิบนาทีก่อนที่การสัมภาษณ์จะเริ่มอย่างเป็นทางการ น่าจะมีเวลาพอที่จะรีบกลับจากที่นี่ เธอจึงเร่งคันเร่งและรถก็แล่นไปตามทางหลวง ในรถที่เงียบงันอยู่รันรันเปิดเพลงเพื่อปลอบอารมณ์ของเธอ เธอจำเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในเทียโกลบอลซิตี้ได้ ดวงตาของหยูรันรันเป็นประกาย เมื่อกี้สองคนนี้ดูเหมือนคุ้นเคยกันเหรอ อย่างไรก็ตามมันไม่สำคัญอีกต่อไป หลังจากประสบมามากมายก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุการณ์ในห้างสรรพสินค้ากับตงหวานไป หยูรันรันพบว่าเธอหมดความอดทนไปมากกับคนพวกนี้ที่บังคับซื้อของ หากคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วคุณจะไม่ล่าช้าเลย ส่วนเหตุผลนั้นหยูรันรันคิดว่าบางทีเธออาจไม่สนใจที่จะใช้วิธีนี้ เพื่อบรรลุเป้าหมายอีกต่อไป หลังจากมาถึงอาคารสัมภาษณ์ หยูรันรันได้ติดต่อกับฟางหมิงผู้ช่วยของจ้วงเหอซวนเป็นครั้งแรก เธอได้รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังรอเธออยู่ในห้องนั่งเล่น หยูรันรันขึ้นลิฟต์ไปตลอดทาง เมื่อเห็นจ้วงเหอซวนเขากำลังคุยอะไรบางอย่างกับผู้อำนวยการทีมโปรแกรม พี่สาวรันรันในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว ฟางหมิงโน้มตัวไปข้างหน้าน้ำเสียงของเขาค่อนข้างไม่พอใจ อืม หยูรันรันตอบกลับและเลิกคิ้วของเธอเมื่อเห็นสีหน้าหดหู่ของฟางหมิง มีอะไรผิดปกติเหรอ เธอพึมพำเบาๆหันหลังกลับแล้วเดินไปที่ตู้กดน้ำในเล้า พี่รันรันคุณลำบากในการเดินทางมากฉันจะเอาน้ำมาให้คุณหนึ่งแก้ว ขอบคุณ ในเวลานี้ความสนใจของหยูรันรันถูกดึงดูดโดยจ้วงเหอซวนและผู้กำกับที่กำลังพูดคุยอยู่ อาจเป็นเพราะการไม่อยู่ของหยูรันรันในตอนนี้ ดังนั้นผู้กำกับจึงอธิบายบางสิ่งให้จ้วงเหอซวนทราบล่วงหน้า ความหมายทั่วไปก็ง่ายมากเช่นกัน รายการสัมภาษณ์ของพวกเขายังคงโด่งดังมาก และผู้ชมจำนวนมากชอบดูรายการนี้มีเหตุผลสองประการ พิธีกรสวยและคำถามของพิธีกรเฉียบคม ผู้กำกับเปี้ยนสุยเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวนะ จ้วงเหอซวนอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องรู้ ไม่จำเป็นต้องพูดอยู่รันรันต้องเข้าใจก่อนที่จะมาที่นี่ เปี้ยนสุยเป็นที่รู้จักในนามน้องสาวในแวดวงการสัมภาษณ์ เธออายุไม่ถึงสามสิบปีแต่ภาษาของเธอเฉียบแหลมมาก เธอกล้าถามคำถามและพูดอะไรก็ได้ อย่างไรก็ตามเนื้อหาของบทสัมภาษณ์ยังเกี่ยวกับข่าวเด่นของดารา หรือผู้ให้สัมภาษณ์หรือเหตุการณ์ปัจจุบันในวงการบันเทิงและธุรกิจอีกด้วย สรุปคือมีบางสิ่งที่เธอสามารถเจาะลึกได้เสมอ ด้วยเหตุนี้การแสดงนี้จึงได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ชม หลังจากบทสนทนาระหว่างทั้งสองจบลงหยูรันรันก็เดินไปทักทายผู้กำกับ ด้วยความประหลาดใจของหยูรันรัน ผู้กำกับคนนี้ยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมอีกด้วย เขามีค่าเงินมากมายแต่เมื่อพูดเขาไม่มีออกอากาศเลย ผู้คนยังถ่อมตัวมากมันทำให้หยูรันรันรู้สึกใกล้ชิด หลังจากพูดคุยสั้นๆกับผู้กำกับ หยูรันรันและจ้งเหอซวนก็เข้าไปในสตูดิโอด้วยกันภายใต้คำแนะนำของทีมงาน และได้พบกับเปี้ยนสุยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในวงการสัมภาษณ์ เปี้ยนสุยซึ่งสวมชุดทำงานต้องการจับมือกับหยูรันรันและจ้งเหอซวน อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปที่หยูรันรันดวงตาของเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อย ผู้กำกับเปี้ยนยินดีที่ได้รู้จัก หยูรันรันโค้งงอริมฝีปากของเธอเล็กน้อย ผู้อำนวยการอยู่ผู้มีชื่อเสียงของหลงเถิงกรุ๊ปได้รับการชื่นชมมาเป็นเวลานาน คุณเป็นผู้นำฝ่ายปฏิบัติการของหลงเถิงให้มียอดขายเกิน หนึ่งพัน ล้านในหนึ่งเดือน ซึ่งเป็นแบบอย่างของอุตสาหกรรม ตอนนี้ฉันได้ยินมาว่าประธานของบริษัทหลายแห่งต้องการแย่งชิงเงินเดือนสูงๆของคุณ โชคดีที่ฉันไม่ได้มาจากโลกธุรกิจไม่เช่นนั้นฉันคงละอายใจตัวเอง เปี้ยนสุยกล่าวด้วยรอยยิ้ม หยูรันรันยิ้มเบาๆและไม่ได้ใส่ใจ เธอมักจะฟังคำพูดในท้องถิ่นแต่ที่นี่เปี้ยนสุยกลับยกย่องผู้คนเป็นอย่างดี มีเพียงผู้ที่อยู่ในชุมชนธุรกิจเท่านั้น ที่รู้เกี่ยวกับความจริงที่ว่าเธอนำหลงเถิงเพื่อสร้างเงิน หนึ่งพัน ล้าน ยิ่งไปกว่านั้นในเวลานั้น หยูรันรันจงใจขอให้ฟู่จิงเฉินปิดบังข่าวจากโลกภายนอกเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึก เพียงเพราะว่ามีคนอิจฉาหลงเถิงและมองหาโอกาสสร้างปัญหา โดยไม่คาดคิดเปี้ยนสุยสอบสวนเธออย่างลึกซึ้งมาก แม้แต่ข่าวแบบนี้ก็ถูกขุดขึ้นมา คุณหยูเป็นคนถ่อมตัวจริงๆ การบันทึกรายการกำลังจะเริ่มขึ้นเข้าไปข้างในกันเถอะ ตกลง เมื่อเข้าไปในสตูดิโอช่างภาพก็พร้อม เพียงรอคำสั่งจากผู้กำกับก็สามารถบันทึกรายการอย่างเป็นทางการได้ มาเริ่มกันเลย ผู้อำนวยการส่งสัญญาณให้เปี้ยนสุย หลังจากกล่าวเปิดงานไม่กี่ครั้งเปี้ยนสุยก็เชิญจ้วงเหอซวนและยูรันรันออกมา คุณอยู่คุณจ้วงวันนี้ฉันดีใจมากที่มีคุณสองคนมาที่นี่ เปี้ยนสุยยิ้มและนั่งบนโซฟาบนเวทีรวมกับยูรันรันและจ้วงเหอซวน ฉันได้ยินมาว่าละครโทรทัศน์ของคุณจ้วงกำลังถ่ายทำอยู่เหรอ เปี้ยนสุยตัดตรงประเด็น จุดประสงค์ของการเข้าร่วมโครงการนี้คือเพื่อโปรโมทละครโทรทัศน์ของเขา ดังนั้นในหัวข้อนี้เปี้ยนสุยจึงเลือกที่จะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก มีการสรุปผลเมื่อเดือนที่แล้ว และขณะนี้เรากำลังหารือเกี่ยวกับวันออนแอร์ หากไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้า แล้วเราจะได้พบปะกับพวกคุณทุกคน จ้วงเหอซวนพยักหน้า เอาล่ะคุณยู่คุณมาจากโลกธุรกิจ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการที่มีชื่อเสียงของหลงเถิง คุณช่วยพูดถึงเรื่องนี้จากมุมมองทางธุรกิจของคุณได้ไหม ถ้าละครโทรทัศน์ของคุณจ้วงออนแอร์จะมียอดดูเท่าไหร่ พันล้าน หยูรันรันพูดเบาๆ เมื่อเปี้ยนสุยได้ยินดังนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป คำตอบไม่ควรเป็นเช่นนี้ เธอจำได้ว่าเธอเคยสื่อสารกับจ้วงเหอซวนมาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ระบุหมายเลขเฉพาะอย่างชัดเจนก็ตาม อย่างไรก็ตาม จำนวนการออกอากาศละครโทรทัศน์ในประเทศไม่เคยเกิน หนึ่งพัน ล้านครั้ง การพูดแบบนี้ก็ดูเย่อหยิ่งไปหน่อย บทที่สองร้อยยี่สิบสี่ ความประหลาดใจสำหรับคุณ แต่เท่าที่ฉันรู้ต้นทุนของละครโทรทัศน์เรื่องล่าสุดของมิสเตอร์จ้งนั้นไม่สูงนักใช่ไหม มันน้อยกว่าสิบล้าน หยูรันรันพูดเบาๆ แน่นอนว่าถ้าไม่นับการประชาสัมพันธ์ก็ยังไม่ถึงแปดล้านด้วยซ้ำ เนื่องจากเหตุการณ์วันครบรอบโรงเรียนเมื่อไม่นานมานี้ นางเอกและนักแสดงสมทบของละครเรื่องนี้จึงถูกแทนที่ทั้งหมด ในความเป็นจริงรวมถึงผู้กำกับผู้เขียนบทและโปรดิวเซอร์ พูดได้เลยว่าทีมงานทั้งหมดไม่ได้ถูกแทนที่โดยทีมงานคนอื่นๆเลย ยกเว้นทีมงานขั้นพื้นฐาน นางเอกและนักแสดงสมทบในเวลาต่อมา ล้วนเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีจากผู้กำกับและผู้เขียนบท ในทีมงานทั้งหมดมีเพียงจ้วงเหอซวนเท่านั้นที่เช็คอิน และที่เหลือล้วนเป็นผู้มาใหม่หรือนักแสดงรุ่นเก่าที่ไม่รู้จัก เมื่อพูดถึงเงินค่าจ้างของนักแสดงมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากนัก นอกจากนี้เนื่องจากเป็นละครโรแมนติกสมัยใหม่ต้นทุนหลังการถ่ายทำจึงไม่สูงมากนัก สรุปแล้วมันต้นทุนเพียงเล็กน้อยไม่ใช่เหรอ เปี้ยนสุยพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณอยู่เท่าที่เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ยกเว้นคุณจ้วงไม่มีดาราหญิงแถวหน้านำแสดง อาจกล่าวได้ว่าโดยพื้นฐานแล้วละครเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากคุณจ้วง สำหรับชื่อเสียงคุณจ้วงคนเดียวคุณคาดหวังสูงเกินไปหรือเปล่า ยิ่งกว่านั้นคุณหยูฉันได้ยินมาว่าถึงแม้คุณจะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของหลงเถิง แต่คุณก็ติดต่อกับวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว คุณควรเข้าใจกฎที่นี่ใช่ไหม หยูรันรันยิ้มเล็กน้อย ใช่ฉันรู้บ้างเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของวงการบันเทิง และเพื่อบอกความจริงแก่คุณตัวแทนของเหอซวนลาออกก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาจึงริเริ่มขอให้ฉันเป็นตัวแทนของเขาเป็นเวลาสามเดือน ฉันรับช่วงต่อการถ่ายทำละครเรื่องนี้หลายเรื่อง นอกจากนี้ฉันยังช่วยให้เขาได้รับทรัพยากรอื่นๆของเหอซวน เพราะฉันรู้พื้นฐานแล้ว ความคาดหวังของฉันสำหรับละครเรื่องนี้จึงสูงขึ้นตามธรรมชาติ เปี้ยนสุยพยักหน้าอย่างชัดเจนและมองหยูรันรันด้วยความชื่นชม ฉันไม่คิดว่าคุณหยูจะมีความสามารถเช่นนี้ ฉันเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนที่สนิทกันมาก ฉันสงสัยว่าคุณอยู่คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่า คุณกับคุณจ้วงเป็นคู่รักกันหรือแค่เพื่อนกัน เมื่อได้ยินสิ่งนี้หยูรันรันก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา จ้วงเหอซวนก็ม้วนริมฝีปากของเขาเช่นกัน หยูรันรันยิ้มและโบกมือของเธอ ไม่ใช่เลย เหอซวนเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันจริงๆ การแสดงออกของเปี้ยนสุยไม่ได้แสดงความประหลาดใจมากนัก เธอแค่พยักหน้าด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย กลายเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณ หลังจากนั้นเปี้ยนสุยเปลี่ยนหัวข้อและพูดคุยเชิงลึกกับหยูรันรัน เกี่ยวกับความคิดและความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับการพัฒนาล่าสุดในโลกธุรกิจ ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่หยูรันรันทำได้ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจก็คือ เปี้ยนสุยไม่ได้ถามคำถามส่วนตัวกับเธอเลยตั้งแต่การสัมภาษณ์ นี่ไม่เหมือนภาพลือของผู้สัมภาษณ์ที่มีพิษร้ายเลย ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์ เปี้ยนสุยยืนขึ้นและกอดหยูรันรันเขายิ้มและกล่าวว่า วันนี้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่มีคุณหยูเป็นแขกรับเชิญในรายการ ในตอนท้ายของการแสดงฉันอยากจะเซอร์ไพรส์คุณหยูด้วย เซอร์ไพรส์เหรอหยูรันรันเลิกคิ้วของเธอ จ้วงเหอซวนซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาดูสงบ แต่ดูเหมือนเขาจะให้ความสนใจกับการแสดงออกของหยูรันรันเป็นครั้งคราว ดูเหมือนว่าเขากำลังคาดหวังอะไรบางอย่าง คุณหยูโปรดดูสิ เปี้ยนสุยชี้ไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้าเขาดวงตาที่แคบของเขาเป็นประกาย ไม่นานภาพบนหน้าจอก็กระพริบ ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังจะออกมา อย่างไรก็ตามเพียงวินาทีถัดไปเสียงเหมือนวิดีโอเทปที่กำลังวิ่งถูกส่งผ่านหน้าจอ จากนั้นภาพลึกลับก็ถูกตัดออกไปสีหน้าของเปี้ยนสุยเปลี่ยนไปทันที แม้ว่าเธอจะอยู่ในอุตสาหกรรมโฮสติ้งมานาน แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะหน้าซีด เมื่อเกิดอุบัติเหตุในสตูดิโอแม้ว่าจะเป็นการบันทึกก็ตาม หากเกิดความสูญเสียหรือความเข้าใจผิดก็จะไม่สามารถซ่อมแซมได้ การแสดงออกของจ้วงเหอซวนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาดูฉากนี้ อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับเปี้ยนสุย เธอคิดว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดจากเพื่อนร่วมงานหลังเวทีในสตูดิโอ มีการเล่นภาพผิด อย่างไรก็ตามมีเพียงหยูรันรันเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรปรากฏในภาพนั้น นั่นคือเธอฉากใกล้ชิดกับฟู่จิงเฉินในห้องทำงานของหลงเถิง ดวงตาของหยูรันรันหรี่ลงเล็กน้อยฉากนี้ดูคุ้นเคยกับเธอมาก นี่คือสิ่งที่หลิวรุ่หยานใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของเธอ เธอต้องการใช้มันเป็นไพ่ตายเพื่อคุกคามหยูรันรัน อย่างไรก็ตามโดยไม่คาดคิด หยูรันรันเป็นผู้นำและทำลายวิดีโอเทปพร้อมกับความทะเยอทะยานของเธอ มีสำเนาของสิ่งนี้จริงเหรอ แน่นอนว่าหยูรันรันไม่สงสัยเลยว่าหลิวรุ่หยานยังคงเป็นปีศาจอยู่ เธอรู้ว่าหลิวรุ่หยานเป็นเหมือนตั๊กแตนหลังจากฤดูใบไม้ร่วง และไม่สามารถกระโดดไปมาได้นาน หลิวรุ่หยานถูกส่งไปต่างประเทศไม่ว่าหลิวรุ่หยานจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ในเมืองที่ไม่มีทรัพยากรและไม่มีการเชื่อมต่อ เธอต้องการพัฒนาและกลับประเทศของเธออีกครั้งเร็วที่สุด แม้ว่าหลิวรุ่หยานจะมีความสามารถอย่างมากแต่ก็ยังต้องใช้เวลาถึงสามปี แล้วตรงหวานไปล่ะ ยูรันรันหรี่ตาของเธอให้แคบลงเป็นเธอเหรอ แต่ตอนนี้ครอบครัวของตงล้มละลายและชื่อเสียงของเธอก็ถูกทำลายไปนานแล้ว จะมีใครเต็มใจช่วยเธอจริงๆเหรอ แน่นอนว่านี่เป็นคำตอบเชิงลบแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อยูรันรันรู้สึกงุนงง จู่ๆหน้าจอใหญ่ตรงหน้าเธอก็สว่างขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สิ่งที่ปรากฏบนจอใหญ่ไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นกลุ่มคน รันรันที่รัก โอ้หลานสาวที่รักของฉัน รันรัน ยูรันรันเงยหน้าขึ้นทันทีและเห็นใบหน้าที่ใจดีของหญิงชราปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ ที่ปรากฏในเวลาเดียวกันได้แก่ซ่งเจียเหมยฟู่หงต้าฟู่ชูโอและชุยหลิวซี ผู้หญิงคนนี้ฟู่ซีหรัวอยู่ที่นี่จริงๆนอกจากนี้ยังมีจิงหรานน้องชายของจิงเฉินด้วย ยูรันรันมองดูหน้าจอด้วยความประหลาดใจเป็นไปได้อย่างไรที่พวกเขา ที่รักรันรันฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังจะไปออกรายการสัมภาษณ์ มันเยี่ยมมาก คุณป้าลุงและคุณย่าของคุณพร้อมช่วยเหลือคุณแล้ว และฉันพี่สะใภ้อย่าลืมฉันเพื่อที่จะพาพี่สะใภ้และพี่ชายของฉันมาอยู่ด้วยกัน จือกู่ซีเหลือบมองฟู่ซีหรัวอย่างแปลกประหลาด นางฟู่จับมือฟู่ซีหรัวแล้วหัวเราะ ครอบครัวของเราก็ใช้ความพยายามอย่างมากเช่นกัน รันรันจริงๆแล้วคุณย่าอยากจะบอกว่าเราทุกคนเห็นความพยายามของคุณ นับตั้งแต่คุณมาบ้านฟู่ครั้งแรกคุณย่าชอบคุณมากเมื่อเห็นคุณ ต่อมาฉันพบว่าคุณกลายเป็นผู้อำนวยการอยู่ของหลงเถิงซึ่งโด่งดังมาก นอกจากนี้คุณยังได้นำพนักงานมามากมาย และทำหลายอย่างให้บรรลุความสำเร็จมากมาย ฉันได้ยินมาว่าที่รักรันรันคุณคนเดียวที่สร้างรายได้ครึ่งหนึ่งของมังกรทยานเป็นเวลาครึ่งปี ใช่แล้วรันรันของเราสุดยอดมาก ซ่งเจียเหมยตอบกลับด้วยความยินดี บทที่สองร้อยยี่สิบห้า งานเลี้ยงคนดัง พี่สะใภ้คุณสุดยอดจริงๆโอเคไหม ฟู่ซีหรัวยืนอยู่ข้างๆจือกู่ซีและโบกมือในลักษณะที่เกินจริง มาดามฟู่กล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ รันรันคุณเก่งมากคุณมีความสามารถมาก คุณย่าภูมิใจมากที่มีหลานสะใภ้ที่โดดเด่นเช่นคุณ ฉันหวังว่าหลังจากรายการนี้ออกอากาศ อาชีพของรันรันของเราจะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง แน่นอนในขณะที่คุณทำงานหนักเพื่ออาชีพการงานของคุณ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย คุณย่าฉันยังรอให้คุณมอบเหลนอ้วนตัวใหญ่ให้ฉันอยู่ ทันทีที่หญิงชราพูดแบบนี้ทุกคนบนหน้าจอก็หัวเราะ ยูรันรันก็เม้มริมฝีปากของเธอเล็กน้อยพร้อมกับหน้าแดงเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอ คุณย่าคำพูดจู้จี้ของคุณทำให้ฉันขนลุก ครั้งสุดท้ายที่คุณบอกว่าคุณต้องการให้พี่สะใภ้ให้เหลนอ้วน ด้วยเหตุที่คราวที่แล้วที่พี่สะใภ้มาที่บ้าน หนุ่มสาวสองคนกำลังคบกัน พี่ชายของฉันก็ยืนกรานที่จะเข้าไปและพ่อแม่ของฉันก็แอบฟังอยู่หน้าประตู อ๋อนี่เหรอไม่ใช่สิ่งที่สุภาพบุรุษจะทำ แม่ปิดปากฉันอีกแล้ว จือกู่ซีรู้สึกเขินอายมากจนดวงตาของเธอแทบจะลุกเป็นไฟเมื่อเธอจ้องมองที่ฟู่ซีหรัว นี่สิ่งนี้ยังคงถูกบันทึกไว้ สาวน้อยมองฉันสิแล้วฉันจะสอนบทเรียนให้ จิงหรานที่อยู่ด้านข้างก็มีความรู้สึกผิดและดึงฟู่ซีหรัวลงไป เออถูกต้อง ซีหรัวมาดูกันว่าวันนี้ฉันจะสอนบทเรียนยังไง หญิงชราไอสองสามครั้งอย่างผิดธรรมชาติ และคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นก็รู้สึกผิดอย่างอธิบายไม่ถูกเช่นกัน ยูรันรันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเห็นปฏิกิริยาของคนเหล่านี้ เออรันรัน นี่คือสิ่งที่พวกเขาพูดนี่คือสิ่งที่นับไม่ได้ อ่ะแฮมยังไงซะคุณย่าไม่ได้มองคุณ ป้าของคุณเคยทำแบบนี้มาก่อน เฮเจียเหมยฉันยังพูดไม่จบเลย ใบหน้าของซ่งเจียเหมยแดงแล้วเธอจับมือของหญิงชราแล้วซ่อนไว้ข้างหลังเธอ แม่คะพูดแบบนั้นได้ยังไง ครั้งที่แล้วคุณคือคนที่แอบซ่อนตัวอยู่นอกประตูห้องจิงเฉินแล้วแอบมองดูไม่ใช่หรือ ทำไมถึงเป็นฉันอีกแล้ว หญิงชราลังเลกลอกตาและกำลังจะอ้าปากเพื่ออธิบาย แต่ฟู่หงต้าที่อยู่ด้านข้างดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าหญิงชรากำลังคิดอะไรอยู่ เขาจับหน้าผากของเขาอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า แม่โปรดหยุดกลอกตาเสียทีหากหันตาอีกครั้ง คุณจะเป็นคนที่มองฉันในวันนั้น คุณเจ้าเด็กสารเลว หญิงชรารู้สึกรำคาญเล็กน้อยเมื่อเปิดกางเกงของเธอ เขาคว้าแปรงขนนกจำนวนหนึ่งและกำลังจะเอาชนะฟู่หงต้า แม่ครับแม่ผมยังบันทึกเสียงอยู่ ไอเด็กสารเลวถ้าไม่ใช่เพราะรันรันฉันคงทุบตีแกแน่ๆหลังจากนั้นหญิงชราก็หันหน้าไปทางกล้องอีกครั้งและนั่งลงบนโซฟาตรงกลาง หลายคนกลับมาข้างหลังหญิงชราและมองกล้องด้วยรอยยิ้ม เอาละหยุดสร้างปัญหาแล้วลงมือทำธุระซะ รันรันคุณกับจิงเฉินกำลังจะมั่นกันเร็วๆนี้ คุณย่าขอให้ช่างฝีมือออกแบบแหวนเพชรคู่หนึ่งเป็นพิเศษ เสร็จแล้วรอคุณกลับมา ฉันรู้ว่ารันรันของเรามีใจรักงานอาชีพมาก และอยากจะสร้างโลกของเธอเองอยู่เสมอ นี่ดีมากแสดงว่ารันรันของเราก้าวร้าวและเก่งมาก ใครบอกว่าผู้หญิงต้องอยู่โดยผู้ชาย ปรากฏว่าเราก็สามารถทำได้เช่นกันโดยไม่มีผู้ชาย หญิงชราทำท่าทางเชียร์และซ่งเจียเหมยที่อยู่ข้างหลังเธอก็ยิ้มอย่างสงบ ก็แค่นั้นเจ้าหนูขณะที่เจ้ากำลังต่อสู้อย่างหนัก อย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วย คุณย่าคุณลุงคุณป้าจะเป็นกำลังใจที่เข้มแข็งที่สุดของคุณเสมอ เราก็เป็นครอบครัวของคุณเช่นกัน เอาล่ะไปกันเถอะรันรัน ต่อสู้เพื่ออุดมคติของคุณ คุณย่าอวยพร ขอให้คุณสามารถสร้างโลกของคุณเองในสาขาที่คุณเก่งและชอบ เมื่อถึงจุดนี้วิดีโอจะจบลงโดยสมบูรณ์ หยูรันรันมองไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ด้วยความงุนงงเล็กน้อย ด้วยเหตุผลบางอย่างหัวใจของเธอรู้สึกอบอุ่นในเวลานี้ มันเหมือนจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง คุณย่าลุงป้าน้าอาและผู้เฒ่าแห่งตระกูลฟู่อบอุ่นกันทุกคนจริงๆ อัดรายการแล้วอยากส่งคำอวยพรด้วย อย่างไรก็ตามขณะที่หยูรันรันกำลังคิดสิ่งนี้ จู่ๆก็มีบางอย่างเข้ามากระทบใจเธอ ไม่จ้วงเหอซวนจัดเตรียมการบันทึกรายการ แม้ว่าพวกเขาจะรู้แต่พวกเขาก็เข้าใจเพียงว่ารายการนี้ เป็นเพียงรายการทอล์กโชว์ธรรมดาธรรมดา ไม่มีเหตุผลที่ต้องจัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เว้นเสียแต่ว่า พวกเขารู้มานานแล้วว่าพวกเขาจะเข้าร่วมรายการ และพวกเขาก็เตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว ทอล์กโชว์เป็นของปลอมบันทึกวิดีโอเพราะให้กำลังใจมีจริง พวกเขาได้พูดคุยเรื่องทั้งหมดนี้แล้วหรือยังหยูรันรันหันไปมองจ้วงเหอซวน โดยไม่รู้ตัวเพียงเพื่อพบว่าอีกฝ่ายดูเหมือนกำลังสังเกตเธออย่างเงียบๆหลังจากสังเกตเห็นการจ้องมองของหยูรันรัน จ้วงเหอซวนก็แซงทำเป็นไม่สนใจทันทีและมองไปทางอื่น หยูรันรันแต่ข้อคิดว่าเธอไม่พบอะไรเลยจริงๆเหรอ นั่นประเมินเธอต่ำเกินไปจริงๆหลังจากการบันทึกรายการเสร็จสิ้น ผู้อำนวยการยังได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเป็นพิเศษที่โต๊ะอาหารเย็น เปี้ยนสุยและทีมงานทุกคนต่างก็กระตือรือร้นกับหยูรันรันมาก หยูรันรันรู้สึกเขินอายที่ถูกรายล้อม ระหว่างทางกลับจ้วงเหอซวนกังวลว่า เขาจะถูกล้อมยานพาหนะที่เขาเข้ามาถูกแฟนๆเปิดเผยแล้ว ตอนนี้แฟนๆจำนวนมากมารวมตัวกันที่หน้ารถ เพียงรอให้จ้วงเหอซวนปรากฏตัว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจ้วงเหอซวนและผู้ช่วยของเขาจึงเข้าไปในรถของหยูรันรัน ระหว่างทางกลับหยูรันรันดูสงบ จ้วงเหอซวนสังเกตการแสดงออกของหยูรันรันตลอดทาง แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะสงบขนาดนี้ เขาเองก็ช่วยไม่ได้อีกแล้ว วิดีโอวันนี้ ทำไมคุณถึงไม่มีปัญหาอะไรเลย หยูรันรันยกริมฝีปากของเธออย่างภาคภูมิใจ อะไรนะ ในที่สุดคุณก็เต็มใจที่จะแสดงหางจิ้งจอกของคุณแล้วหรือยัง จ้วงเหอซวนตระหนักโดยไม่รู้ตัวว่าเขาถูกวางแผนและรู้สึกรำคาญเล็กน้อย จากนั้นด้วยรอยยิ้มจางๆคุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนดูวิดีโอไม่นานฉันก็รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจ คือคุณได้สร้างความสัมพันธ์กับใครบางคนจากตระกูลฟู่แล้ว คุณไปเยี่ยมคุณย่าตั้งแต่เมื่อไหร่ จ้วงเหอซวนส่งเสียงและเอนกายลงบนที่นั่งของเขาอย่างเกียจคร้าน คุณเดาทุกอย่างถูกยกเว้นสิ่งหนึ่งที่คุณเดาผิด ฉันไม่ได้ริเริ่มที่จะตามหานางฟู่แต่พวกเขาริเริ่มที่จะตามหาฉัน หยูรันรันเลิกคิ้ว เมื่อไหร่ เมื่อก่อนมีงานเลี้ยงคนดังและดาราในวงการก็ไปที่นั่นเกือบหมด ไม่ว่าพวกเขาจะเล็กหรือใหญ่ใครๆก็อยากจะเบียดเสียดเข้าไปในงานเลี้ยง ทำไมแล้วมีเรื่องสำคัญอะไรอีกไหม ในที่สุดหยูรันรันก็หันกลับมาและมองไปที่จ้วงเหอซวนที่เบาะหลัง